สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวด่วนสู่ฟังนะครับ เป็นข่าวพี่สาวคนสนิทนะครับของทางหมอลำสาวนะครับ เรียกได้ว่าผิดใจกันนะครับฟาดเดือดกับทางพระเอกลิเกเลยเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หมอลำสาวงานเข้า หลังพี่สาวคนนี้ ไม่พอใจพระเอกลิเก ถึงขั้นตัดขาดด่าแรงแบบนี้ ปาดพี่น้องมันมีประเด็นนี้อย่างอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมก็คือว่าแบบนี้นะครับ พี่สาวคนสนิทนะครับของทางหมอลำสาวคุณพอพอนะครับ ก็คือเอาง่ายๆพี่น้องนะครับ ขออื่นสั้นๆนะครับ ก็คือคุณฝนนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ที่เพิ่นซอยดูแลคดีให้คำแนะนำนะครับ ให้เป็นที่ปรึกษาให้ทางคุณพอพอนะครับ เรื่องคดีความของเพิ่นนะครับ ล่าสุดนะครับได้มีการออกมาโพสต์ค่อนข้างเดือดนะครับ ซึ่ง เพจอีเซียมเพิ่นก็ได้มีการเปิดเผยอยู่ครับว่าต้นสายปลายเหตุที่ทางคุณฝนนะครับ ผิดใจกับทางพระเอกลิเก เพราะว่านะครับ เรื่องการจ่ายเงินให้ทางพยานนะครับ ซึ่งทางพระเอกลิเกนะครับ บอกนะครับ บอกหมอลำสาวว่าบ่ต้องไปจ่ายให้ทางพยาน ถ้าพยานอยากได้เงินก็ให้ไปเอากับทางทนายเองประมาณเนี่ยพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้ทางพี่สาวคนสนิทของทางหมอลำสาวนี่ค่อนข้างบ่พอใจนะครับ ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ โพสต์แรกเพิ่นบอกว่า พระอาทิตย์ที่แรงไปนะครับ พระอาทิตย์กสินาหมายถึงซื้อนะครับของทางพระเอกลิเกนั่นแหละครับ เพิ่นบอกว่าพระอาทิตย์ที่แรงไปบางทีก็ทำลาย ระบบนิเวศเช่นกัน เก็ตนะนะครับ เข้าใจนะประมาณนี้นะครับ อย่ากวนติ้งกันไม่ได้สนิทกันนะครับ จริงๆก็คือความหมายก็คือว่าอย่ากวนตีนนะครับบ่ได้สนิทกันนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคำว่าสุภาพก็ต้องขออภัยนะครับ โพสต์แรกว่าเดือดแล้ว โพสต์ต่อมาถึงขั้นตัดขาดขอเปลี่ยนฝั่งเลยพี่น้องนะครับ โพสต์ต่อมาเพื่อนบอกว่า กูขอเปลี่ยนฝั่งทันปะวะ กูเริ่มเข้าใจแล้วว่าอะไรที่ยิ่งทำให้นะครับ คนใจดีบางคนถึงเวลาไม่อยากใจดี ตั้งแต่พระเอกอ่าครับ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ว่าง่ายๆบ่อยากใจดีแล้วตั้งแต่พระเอกลิเกเข้ามาประมาณนี้นะครับ แล้วมีการเปิดเผยพร้อมนะครับว่าทางพี่สาวคนนี้นะครับ มีการแท็กไปหาผู้ใหญ่บ้านพร้อมนะครับพี่น้องเอาง่ายๆก็คือแท็กไปหาบอสบิ๊กแล้วก็แท็กไปขอโทษพร้อมนะครับ ถึงขั้นขอเปลี่ยนฝั่งแล้วก็แท็กซื้อไปหาเลยนะครับ แต่ เอฟ ซี หลายๆคนก็ยังมองว่าอย่าพึ่งเสือเด้อหาเป็นการละครนะครับร้อยออกมาแชร์กันคักๆแชร์กันอีหลีก่อนค่อยเสือประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าหมอลำสาวงานเข้าเลยนะครับ พี่สาวคนสนิททะเลาะนะครับ หรือว่าไม่พอใจนะครับกับทางพระเอกลิเกนะครับ งานเข้าเต็มๆเลย ก็รอเบิ่งว่าหลังจากนี้เพิ่นสิแฉกันอีหลีบ่ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟัง พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ